ครับ เงาะสีทองปี 63ครับ เงาะสีทองปี 63ครับ วันนี้วันที่ 8 มิถุนา 63ใกล้เก็บได้แล้วครับ ใกล้เก็บได้แล้วนี่อยู่ริมทาง ในถนนริมทาง ก็จะมีการ แวะชิม อยู่นะ นี่ครับ พอดูได้ครับปีนี้สีทอง แต่ราคาไม่ดีครับ เนื่องจากติดโควิด ราคาเลยไม่ดี ติดโควิด ราคาก็ไม่เก่ง แต่ราคาดีปีนี้ ได้เห็นตาครับ ราคาไม่ดีเลย ไม่ทราบทำยังไง ราคาไม่ดีเลย ข้างในก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ข้างในฮะ ลักษณะเดียวกัน พาดูข้างในครับ ด้านนอก ด้านในสวน ใช้ได้ครับ ด้านใน ก็ไม่น้อยไม่แพ้ด้านนอกครับ ใช้ได้ครับ ด้านใน นะครับ ใช้ได้ครับ ดูสิครับ ลูกสวยครับ ใหญ่ช่อเลยครับ ดูสิครับ สวยงามครับปีนี้ครับ ครับสวัสดีครับ